สวัสดีตอนเช้าจ้า มื้อนี้ มื้อนี้ตามเคยเนาะสไตล์ยายนามื้อนี้นะมื้อนี้ยายนาสิเดินทาง ไประยองไปจันทน์แล้วก็ไปชลบุรี ก็เลยกินอาหาร จานด่วน คือมาม่า กินมาม่าเกาหลี แต่ว่ารสนี่จักรสยังอ่านบ่ออกมีแต่ภาษาเขา ว่าสิต้มไข่ก็บ่ได้ไข่ก็กลายเป็นไข่ลวกก็เลย กินด่วนๆเนาะจ้าเนาะเพราะว่าอัน อัน สิเดินทาง เดี๋ยวสิบ่มีคลิปลง อืมอืมอืม เส้นอันมาม่าเกาหลีข่อย แห้งคอลอยอยู่ อืม อืม เส้นนี่ยังคืออัน มาเหนียวติดแห้งคอโลคักแท้ อืม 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 อ๋อมันก็แห้งไปนี่มันอืมอืม แห้งคอลอยอ่ะ อืม อืม ไก่แล้วมันเหลือวันที่แปดแล้ว เจ้านายก็ได้รุ่นหวยเนาะพี่น้อง ความฝันของยายนากำลังไก่กับไม่แล้ว อืมอืม มาจากอาหารจานด่วน มาม่าเกาหลี อืม เลขงวดนี้เขาจะว่ามันสิมันสิมีหนึ่งลาง ถ้าเบิ่งด้านสิแม่นบ่คันแม่นแสดงว่าเขาเจ้าแม่น ซื้อลอตเตอรี่ ต้องซื้อเลขนิดนึง จะไปหาลอตเตอรี่ไว้อยู่ หนึ่งหาหนึ่งเจ็ด ก็จะว่ามันติดหนึ่งมันต้อง มันต้อง มีล่ะแม่หนึ่งหาหนึ่งเจ็ดเนี่ยสวยเลย อืม อืม เส้นมัน มาม่าเกาหลีมันเวลาเฮ็ดแห้งมันละเหนียวเนาะจ้ะเนาะ อืม แมว แมวห้อง อาหารจานด่วนก็คือมาม่าน่ะจ้ะ อืมอืมอืม อืม กินแล้วก็เดินห้าง นั่งรถตลอดเบิดมือแล้วมื้อนี้ อย่าลืมนะพี่น้อง คันซื้อลอตเตอรี่ ก็จะวันหนึ่งแม่ลาง งวดที่แล้วเขาเจ้าก็หายเจ็ดคอมเมนต์ของเขาเจ้าไว้จ้ะ อืม อืมอืม อย่าลืมนะจ๊ะ แนวทางเขาจะวันหนึ่งมาลาง เฮาหาลอตเตอรี่เฮาต้องหาดิดหนึ่ง หนึ่งหาหนึ่งเจ็ดงามคัก แต่ยายนากับพ่อใดจักใบดอกบ่ได้ออกไปใจยักเตีย คันเห็นก็สิเอาหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า มื้อนี้อาหารจานด่วนยายนาก็เสร็จแล้วเนาะยายนาก็สิลาพี่ลาน้องสวัสดีจ้า